ฉันเร่งทางนั้นไปแล้วล่ะเดี๋ยวเราเจอกันที่ร้านอาหารที่เราจองไว้ได้เลยนะ เดี๋ยวฉันจะรีบกินข้าวเช้าแล้วรีบตามออกไปเลย ทำไมไม่รู้จักระวังเลยเนี่ยปาล์มไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวหนูไปตักถ้วยใหม่ให้นะยังมีอยู่ในหม้ออ่ะ
อ๋อไม่ต้องไม่ต้องไม่ทันแล้วพี่ไม่กินแล้ว พี่มีนัดลูกค้า
แล้วคืนนี้จะกลับกี่โมง
อ๋อ คืนนี้พี่ไม่ว่างอะปาล์มมีนัดกินข้าวกับลูกค้าต่อ ฉันรีบออกไปตอนนี้แหละ ได้เจอกัน วันนี้เราไปฉลองที่ไหนกันดี ก็วันครบรอบ1 ปีของเราไงฉลองกันหน่อยดีไหม
อืม อืม งั้นพี่นั่งรอตรงนี้แป๊บนึงนะ เทนเทน พี่เนี่ยก็เพิ่งจะได้งานทำนะ จะไปฉลองให้เสียเงินกันทำไม หนูเนี่ยชอบกินมาม่าจะตาย กินมาม่าเป็นการฉลองวันครบรอบเป็นไง อ่ะนี่ถ้วยพี่
ปาล์มลำบากไหมที่มาคบกับพี่
พี่ป๊อปพี่พูดอะไรของพี่นะฮะ
ก็วันครบรอบของเราแท้ๆแต่พี่ก็ไม่มีปัญญาพาไปเลี้ยงร้านอาหารดีๆพี่แย่มากเลยใช่ไหม ที่รัก
อ้าว กลับมาทำไมเหรอคะ หรือว่าลืมอะไรหรือเปล่า
ใช่พี่ลืม
แล้วลืมอะไรอ่ะ
ก็ พี่ลืมดูแลความรู้สึกปาล์มไง มาม่ายังเหลืออยู่ใช่ไหมพี่หิวจะแย่แล้วเนี่ยตักให้พี่หน่อยสิเดี๋ยวพี่จะรีบกินแล้วก็จะได้ไปทำงานไง
เหลือค่ะ เหลือเยอะเลย เดี๋ยวหนูรีบตักมาให้นะ
จ้ะ ฮัลโหลปิง ทางนี้รถติดมากเลยอ่ะอาจจะไปสายหน่อยนะถ่วงเวลาให้หน่อย
หนูเต็มใจค่ะ กินมาม่าในวันครบรอบก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย ที่สำคัญนะ เท่จะตาย <laughs> ถ้าถึงวันครบรอบของเราอีกเมื่อไหร่เนี่ย หนูก็ว่าจะกินมาม่าเพื่อเป็นการฉลองวันครบรอบเนี่ยแหละ พี่ป๊อป พี่รู้อะไรไหมว่าหนูเนี่ยไม่ได้ต้องการอะไรจากพี่เลยนะ ขอแค่ได้ใช้ชีวิตกับพี่ ได้อยู่กับพี่ แค่เนี้ยก็ดีมากแล้ว ไม่ว่าจะลำบากแค่ไหน หรือว่าจะต้องกินมาม่าไปตลอดชีวิตเนี่ย หนูก็ยินดีค่ะ เอากินสิ เร็ว
จ้ะ โอ้ยร้อน
มาม่าร้อนๆมาแล้วค่ะ
ว้าว อ๋อปาล์มคืนนี้พี่ว่างแล้วนะพอดีว่าลูกค้าเลื่อนนัดอ่ะ งั้นเดี๋ยวคืนนี้เราไปดูหนังกันเนาะ เมื่อกี้ขากลับเนี่ย พี่จองตั๋วไปแล้วด้วย เรื่องที่ปาล์มบอกว่าอยากดูไงสัปเหร่อ
โอเคค่ะ
รีบกินเถอะ อืม มาม่าฝีมือปาล์มเนี่ยอร่อยที่สุดเลยนะ พี่ว่า อร่อยแบบเนี้ยต้องได้มิชลินแล้วล่ะ
<laughs> อร่อยก็กินเยอะๆนะ
จ้า